รู้ไหมคะว่าสุขภาพช่องปากของคนวัย 50 บวกเนี่ยนะคะน่ากลัวกว่าที่คิดค่ะ บางคนนะคะก็ต้องรักษารากฟันค่ะ แล้วก็เคลือบฟันเราจะบางลงนะคะทำให้เกิดอาการเสียวฟัน
ฟันโยก ฟันผุง่าย
เพราะว่าเราอายุมากขึ้นค่ะ โอ้โหแบบเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เยอะจนแบบว่าโอ้ไม่รู้จะพูดปัญหาอะไรเลยเพราะทุกอย่างมันคือปัญหาในช่องปากทั้งหมดเลยค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเข็มมีทางแก้ไว้ให้แล้วค่ะ เข็มใช้ Curaprox CS 5460 Ultra Soft ค่ะ ซึ่งมีขนแปรง Curen Fiber นะคะ 5,460 เส้นค่ะทำความสะอาดได้ล้ำลึกนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่องว่างเล็กๆ ระหว่างฟันเนี่ยเข้าถึงทุกจุดเลยค่ะ ด้ามจับเป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะทำให้จับถนัดมือนะ ถ้าเกิดว่าใครได้ลองนะเข็มบอกเลยนะว่ามันจะแบบจับดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็วิธีการจับเนี่ยนะมันจะทำมุม 45 องศา เป็นมุมที่ทันตแพทย์แนะนำนะคะว่าดีต่อเหงือกของเราค่ะ นี่นะคะมีแปรงสีฟันดีแล้วนะ อย่างเดียวไม่ได้ค่ะ แต่เข็มมาใช้คู่กับยาสีฟันของเขาค่ะ NCCal 1450 นะคะ สูตรอ่อนโยนค่ะ ไม่มีสาร SLS นะคะ สารที่ทำให้เกิดการแพ้หรือว่าระคายเคืองค่ะ และเข็มมีทริคอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เข็มเดินทางพก travel set เอาไว้แบบนี้ค่ะ ข้างในทุกอย่างนะคุณภาพเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมเลยค่ะ เข็มมามี Curaprox ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวแล้วก็เป็นหนึ่งในไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยในห้องน้ำของเข็มตอนนี้ค่ะ ทุกคนใช้แปรงสีไหนอยู่ ยาสีฟันรุ่นอะไรมีฟลูออไรด์หรือไม่มีฟลูออไรด์นะคะ เขียนมาขิงกันหน่อยนะคะขออนุญาตไปแปรงฟันกันนะคะ ไม่อวดเลย นี่ขออนุญาตไปแปรงฟันก่อนนะคะ